สวัสดีครับ อี พี สองนะครับ พอดีเมื่อกี้ไปกดผิด ปัก กดปิดปิดไปเลยนะครับ เริ่มใหม่นะครับ มา นี่คือ มาเก็บกระถินกันนะครับ ไปกินกับน้ำพริก ตอนเที่ยงกินกับส้มตำนี่ยิ่งดีเลยนะครับ ถ้ามีเนาะ ถ้าไม่มีก็กินกับน้ำพริก กินกับ กับข้าวกับน้ำพริกนี่แหละครับ ผัก เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ขึ้นเอง ตามธรรมชาติ มามามา มาเก็บผัก กระถินไปกินกับน้ำพริกกันดีกว่า ขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ อ่า ขออนุญาตเก็บกระถินก่อนนะครับ อู้ยอดใหญ่ๆเลย ยอดใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า เก็บแค่พอกินพอนะครับ ไม่ต้องเก็บเยอะ วันไหนเราจะมาจะกินอีกก็ค่อยมาเก็บใหม่นะครับ นี่ ผักกระถินริมรั้วนะครับ ผักปลอดสารพิษ มีอะไรก็กินกันไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาส่งใจ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ตลอดไปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทำบรรยากาศ บรรยากาศ ธรรมชาติสีเขียวมาฝากดูด้านใน เห็นไหมครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยว เป็นป่าเลยนะ เป็นป่ากระถินนะ อ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเปิด เปิด อ่า กล้องให้ดูนะครับ เพราะว่าเห็น อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับ ธรรมชาติเนาะ ป่า ป่าสีเขียวมันก็จะร่มเย็นใช่ไหมครับ เห็นไหม ถ้าโลกของเรามีต้นไม้เยอะๆ โลกของเราก็จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ ก็อยากให้ คนไทยและทั่วโลกนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าเราตัดออกแล้วเราต้องปลูกต้นไม้ทดแทนด้วยนะครับ โลกของเราจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ นี่เห็นไหมลมพัดเย็นๆเลยนะครับ เอาบรรยากาศยามเที่ยงเลยนะครับเนี่ย มาฝากกันครับทุกคน โอ้ตรงนู้นก็เป็นสินค้าโซลาร์เซลล์นะที่เราอ่าที่ผมเคยถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนให้ดูนะครับ เนี่ย กลางวันเขาก็จะดับแล้วก็ชาร์จไฟของเขาเอง กลางคืนเขาก็จะติดเองอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็สถานที่ติดตั้งก็ให้แสงแดดส่องถึงแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะชาร์จแบตด้วยนะครับ อ่า ก็ฝากขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ สวัสดีครับ